มึงดิล่ะ โอ้ ไป มัน โอ้สุดยอดครับ3เลยมื้อนี้บังนี่3เลยเห็นบ่ เข้า3เลย แน่นเปี้ยครับ อู้ เขาเน้นเขาเน้น ไว้ดินี่ครับพี่น้องครับ ผลงานวันนี้ ผลงานเช้านี้ สวัสดีครับพี่น้องครับ Esan bantidcee ครับมื้อนี้พอกัน ค่ำแล้วครับพี่น้องครับมื้อนี้มาค่ำจักหน่อย พอดีไปเฮ็ดธุระมาแล้วก็ มาปั่นเหยื่อครับพี่น้องครับ มื้อนี้สิมาใส่ ให้พี่น้องเบิ่งมื้อนี้ลง8หลังครับ ที่มายามทีเดียวเลยยามเช้ามื้อนี้ลง8หลังครับเที่ยวแรก เพราะว่าแม่น8หลังครับพี่น้องครับ9หลังเนาะ บัดแรกว่าสิเอามา10หลังบัดพอดีพังครับยังบ่ทันซ่อมครับ นี่ครับพี่น้องครับเนี่ยครับ เนี่ยผมเฮ็ดมาแบบนี้เลย มื้อนี้เฮ็ดเหลียวมาอย่างน้อยครับพี่น้องครับแล้วก็มาคลุกกันกับห้ำเลยครับ อันนี้ สูตรนี่ทิ่มลงเลย มาที่นี่ทิ่มลงแล้วบัดนี้ห้ำมันก็สิกระจายครับถามมาลุ้นเบิ่งมื้ออื่นเช้าครับ โอเคครับยังไงก็อย่าลืมเป็นกำลังใจให้กันครับพี่น้องครับดนๆเที่ยได้ลงคลิปอย่าถิ่มอย่าปากันเด้อครับพี่น้องครับ เอาเดี๋ยวผมสิลงให้พี่น้องเบิ่งหลังแรกแล้วก็จัง อื่นเช้า มาไล่ยามมื้อนี้รวบรัดตัดตอนจักหน่อยครับ ค่ำแล้วครับพี่น้องครับ ไปหลังแรกครับบัดนี้ นี่ครับพี่น้องครับมื้อนี้ผมก็ เอามุ้งเก่าแหละครับ ตัดมาอย่างน้อยแล้วก็มาห่อ คันมาห่อบ่ได้ครับพี่น้องครับเอาโยนลงมันสิเปียเลยมันเละโพด ช่วงนี้โรคหลายครับพี่น้องครับยังไงก็อย่าลืมรักษาสุขภาพกันครับพี่น้องครับ ไปไสมาไสกันยากครับ เหมาะครับพี่น้องครับเหมาะคักย่างคักเลย โอเคครับพี่น้องครับเดี๋ยวยังไงมาถ่ารุ่นกันมื้ออื่น งานมื้ออื่นที่ตื่นแต่เช้ามาเก็บบรรยากาศให้พี่น้องได้เบิ่งงามๆครับ ยังไงก็อย่าลืม กดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ผมนำครับพี่น้องครับ หาคลิปหาอยู่หากินแบบบ้านๆสูตรใดมันดีกับพี่น้องลองไปปรับใส่เบิ่งครับโอเคครับมื้ออื่นมาลุ้นกันครับหมานบ่หมาน สวัสดีครับพี่น้องครับ สวัสดีทุกท่านท่านผู้ชมช่องอีสานมาติซี่ครับ มื้อนี้พาพี่น้องมาแต่เช้าครับมื้อนี้ หลังจากว่านใส่ไว้ เก่าหลังครับพี่น้องครับมาลุ้นกันมื้อนี้สิหมานบ่หมาน มีอากาศดีครับมื้อนี้ ฝนลงอ้อยๆมื้อคืนแล้วก็พอเช้าสิตกกับบ่ตกครับ มาลุ้นซอยกันครับมื้อนี้หมานบ่หมาน บรรยากาศดีครับพี่น้องเดี๋ยวให้พี่น้องเบิ่งบรรยากาศครับ ครับพี่น้องครับ อากาศดีมากๆครับตอนนี้ยังไม่ทันได้แจ้งมาเลยครับ ตะเวนยังไม่ทันขึ้นบังภูเขาเนี่ยจักหน่อยครับ มีหมอก ขาวๆครับ เอาครับเดี๋ยวได้มาลุ้นกันครับพี่น้องครับหลังแรกครับ กุ้งไว้ต่อยครับพี่น้องครับ หน่อยด้วยครับ สุดยอดครับหลังนี้ เงียเบิดพอดีพอดีเลยกุ้งกำลังงามๆครับพี่น้องครับ ไปครับหลังต่อไปครับบัด บ้า ได้แล้วครับพี่น้องครับ แม่นบัดเลยเนี่ย หลังนี่ไข่เนี่ยครับกุ้งแห้งครับ ปลาบูเขาครับปลาบูใหญ่ใหญ่ครับ ว้า บ่น้อยเลยครับเนี่ยหมานครับมื้อนี้ถือว่าหมานละ มันดีล่ะ โอ้ ไป มัน โอ้สุดยอดครับ เดี๋ยวไปเบิ้งหลังต่อไปครับปลาบูเขา2ตัวนะครับตัวบักง่ายเลย แต่ว่าอีกหลังหนึ่งกะกุ้งบ่ยั่งครับมีตัวนี้ไข่อยู่กุ้งยั่งอยู่ ไปครับ หลังต่อไปครับ โอ้ยมันปลาบูครับพี่น้องเอ้ยบัน สุดยอดครับมื้อนี้3เลยมื้อนี้บังนี่3เลยเห็นบ่ เข้า3เลย แน่นเปี้ยครับ เฉพาะปลาบูอย่างเดียวสิ2โลแล้วครับพี่น้อง ก็ไหนนี่โลนึงเหรอครับนี่3ตัวนี่ โอ้หมานครับพี่น้องครับ มีปลาหมานปลาบูอย่างเดียวเลย ปลาบูมีตัวใหญ่ครับ แสดงว่า สายนี้ก็ บ่หน่อยครับปลาบูครับ จังไดก็อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์ผมนำ คือเช้ามาเก็บบรรยากาศพี่น้องเบิ่ง ไป หลังต่อไปเฮาปลาบู4-5ตัวแล้ว มานปลาบูมานคักมันเนี่ย ถ้าเป็นปลาคอคือดีจังครับพี่น้องครับ อันนี้ปลาบู หลังนี้ เนี่ยพี่น้อง อู้ เขาเน้นเขาเน้น ไว้ดินี่ บ้านผมไม่ได้บอกสูตรเงี้ยพี่น้องเนาะ ผมใส่ ห้ำเลยครับห้ำผสมอาหารปลาดุกไง แต่ว่าเดี๋ยว ผมสิมาแก้มือ สระนี่เดี๋ยวผมสิ ใส่ไข่ผสมน้ำครับ ว่า มันสิหมานบ่ สิเข้าบ่ ระหว่างไข่กับบ่ใส่ไข่นี่มันสิแตกต่างบ่ เพราะว่าคลิปก่อนๆผมเคยเฮ็ดมาแล้วใส่ไข่แต่ว่าหั้งเป็นดักกลางเว้นครับ แล้วรอบต่อไปนี่เดี๋ยวคลิปต่อไปนี่สิใส่ไข่แล้วมาดักกลางคืนดักสอดแกงเบิ่งสิหมานบ่ ไปครับ หลังต่อไปครับ ปลาบูอีกแล้วพี่น้อง เงี้ยหลังนี้บ่เบิดเลยเงี้ยหลังนี้น้ำบ่เข้าเลย ฟู่เลย อันนี้เงี้ยหลายครับเหลือหลายเขาครับพี่น้องครับ ยังเหลือเป็นก้อนอยู่ก็ นี่ติดปลาบูอย่างเดียวเลยอ่านปลาบูเลยมัน เงี้ยยังคือเก่าครับ เงี้ยบ่ละลายเลยหลังนี้ แต่ปลาบูหน่อยเขาตัวนึง ตัวนี้ผมสิปล่อยมันไปครับ ไปครับหลังต่อไปครับ ปลาบูกินเบิดหรอ โอ้หลังนี้ก็เงี้ยฟูคือเก่า เป็นไปตามคาดครับพี่น้องครับ ถ้าลักได้เงี้ยฟู่นี่ กุ้งบ่ค่อยเข้าแต่ว่าครับพอมีอยู่ ก็บ่น้อยดอก หลายเติบอยู่ โอเคครับ หลังสุดท้ายครับพี่น้องครับหมานบ่ทางนี้ นี่ก็เงี้ยฟู่ครับ คือเก่าครับ กูดูคือเก่า นอนแองแวงอยู่ คือเก่าครับ มื้อนี้ หมานปลาบูครับพี่น้องครับ2 โลกว่าปลาบูเขาอย่างเดียวเลยมื้อนี้โอ้คันปลาบูเขาบ่ต้องห่วงครับบ่ได้กุ้งแน่นอน โอเคครับเดี๋ยวไปที่ผลงานพี่น้องเบิ่ง ได้หน่อยได้หลายปานใดอาจจะไปแยกออก ปลาบูได้หน่อยได้หลายปานใด โอเคครับขอบคุณทุกการติดตามรับชมครับพี่น้องครับ มื้อนี้ ลาพี่น้องไปก่อนเจอกันคลิปหน้าครับเดี๋ยวไปเทพี่น้องเบิ่ง จังใดก็อย่าลืมเข้ามาให้กำลังใจกันครับพี่น้องครับ สำหรับวันนี้ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ ครับพี่น้องครับ ผลงานวันนี้ ผลงานเช้านี้ ปลาบู หลายสุดครับพี่น้องครับแต่ว่ารอบนี้เด้อ รอบนี้ผมบ่ได้ใส่ขนมปังสังเกตได้เลยว่า กะละสานี่บ่แม่นว่า เอาหยังลงก็สิเข้าเด้ครับพี่น้องครับ อย่างผมบอกไปผมเฮ็ดไปหลายคลิปแล้วก็ลองปรับใช้เบิ่งครับ แต่ละบ่แม่นว่าโยนอันใดลงก็สิเข้าเลยโยนหัวหันอันนี้หลักๆคืออาหาร ปลาดุก ไป สรุปผลงานมื้อนี้ครับพี่น้อง โอ้ นี่ครับพี่น้องครับ ผลงานมื้อนี้ครับ บู6ตัว กุ้งก็ได้หลายอยู่ครับกุ้งก็สิประมาณโลนึงครับ